นำมาแขวนแล้วก็มากราบไหว้ แก้บนอะไรหรือเปล่าทุกคนอุปกรณ์ปลั๊กไฟ ที่นงที่นอนยังมีเหรอวะเนี่ย ผมมาคนเดียวนะพี่ๆนะเสียงเหมือนคนเป่าปาก เชี่ย กราบไหว้อาศาลเจ้าแม่ตะเคียนพี่ๆเจอไหม ทุกคน ใครวะ ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม มันมีคนสองคนยืนอยู่หน้าศาลพี่ๆเจอไหม แต่งตัวเป็นโจงกระเบนโบราณ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่ๆครับ วันนี้ ผมเนี่ยจะพาพี่ๆ FC ทุกท่านเนี่ยมาสำรวจน้ำตกร้างกันพี่ๆนะ ซึ่งต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้ ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างแล้วก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวกันแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งต่างๆที่แบบเราไม่สามารถพูดได้ทุกคนนะผมขอไม่พูดดีกว่านะว่าเรื่องของความ น่ากลัวเนี่ยมันก็พอมีอยู่นะ เรื่องอาถรรพ์หรือว่าเรื่องที่แบบว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันก็ยังแอบแฝงอยู่ ผมขึ้นมาวันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่หรือว่าไม่ได้มีเจตนาจะมาทำเรื่องไม่ดี แต่ผมอยากขึ้นมาพิสูจน์ให้พี่ FC ทุกคนได้เห็นได้รู้ว่าสถานที่ที่ถูกปล่อยรกร้างเนี่ยมัน มีเรื่องแปลกๆอะไรให้เราได้เห็นบ้าง เพราะว่า เป็นน้ำตกที่อยู่ค่อนข้างจะไม่ไกลเท่าไหร่ทุกคนนะ เดินทางมาไม่ไกลไม่นานมากก็ถึงแล้ว ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะทุกคนนะ มันจะเป็นเหมือนกับมีสิ่งก่อสร้างก็คือเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่ช่วงโควิดเนี่ย มันก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไร เศรษฐกิจมันย่ำแย่และ ถูกปล่อยรกร้างมาก่อนโควิดด้วยซ้ำนานมากๆแล้ว ก็ ผมไม่รู้ว่า อาจจะเป็นเพราะเรื่องระยะเดินทางที่มันไกลหรือเปล่าเลยไม่คนเข้าไม่ถึงกันหรือจะเป็นเพราะโซเชียลมันไม่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามี พวก ห้องน้ำ ห้องขายของต่างๆที่เก็บของเนี่ย อันแม้กระทั่งห้องตั๋วขายบัตรซื้อบัตรมาก่อนนะทุกคนนะ เป็นประตูแบบ ทางเข้าอย่างดีมีการขายตั๋วขายบัตรแล้วก็มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนด้วยทุกคนนะ มีเขาเรียกว่าครบอำนวยความสะดวกเลยเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง แต่ ไม่รู้ทำไมถึงปล่อยรกร้างนะ เราจะไปดูกันทุกคนนะจะขอกำลังใจจากพี่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมด้วยนะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อ support เราในการทำคลิปทุกๆวันทุกคนนะโอเคทุกคนไป ทุกคนก็ นี่คือหน้าทางเข้าน้ำตกนะ ก็จะเจอเป็น พวงมาลัยที่ ไม่รู้ว่าใครนำมาแขวนแล้วก็มากราบไหว้ แก้บนอะไรหรือเปล่าทุกคนนะดู ก็แค่นี้ก็ขนลุกกันพี่นะ <laughs> โอ้โห เข้ามาเจอพวงมาลัยแบบนี้ผมรู้สึกว่าใจคอไม่ค่อยดีแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าเจออะไรแบบนี้รู้สึกว่าน่ากลัวทุกคนนะก็ไม่เป็นไรวันนี้เราตั้งใจมาพิสูจน์แล้วก็คือเอาให้เต็มที่เลยไม่ได้มาลบหลู่หรือไม่ได้มาท้าทายพี่นะเราแค่มา ถ่าย คลิป พิสูจน์ความจริง ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นกันนะ <coughs> ก็อันนี้จะเป็นถังเหมือนเป็นถังน้ำเก่าหรือเปล่าทุกคนนะเก่ามากๆแล้วไม่รู้ว่ากี่สิบปีกี่ ร้อยปีนะพี่ๆนะ เป็นถังน้ำที่ เก่าสนิมกินหมดละ อาจจะเป็นน้ำสำรองหรือเปล่าสำหรับใส่พวกในห้องน้ำหรือห้องอาบน้ำ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยไม่เป็นไรไปต่อไปกันต่อ ผมไม่เอามาลบหลู่นะครับผมแค่มาถ่ายคลิปพิสูจน์ สถานที่เก่าๆเฉยๆนะครับผม เก่ามากพี่ๆนะดูดิ สนิมกินมาแล้วพี่นะ ผุยุบหมดแล้วทุกคนเป็นถังน้ำขนาดใหญ่ น่าเป็นพันลิตรเลยทุกคนนะ โอ้เนี่ยพี่ๆ อย่างที่ผมบอกไปอะคือทำการสร้างอาคารคือไว้เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ฮิตแล้วก็คนมาเยอะทุกคนนะแต่แบบช่วงเวลาผ่านไปเนี่ยมันเริ่มเข้าถึงน้อยลง คนก็ไม่ค่อยมาแบบแม่ค้าก็ไม่ค่อยมาขายของเนี่ยทำให้ที่เนี่ย โดนลืมหรือเปล่า ทุกคนอาจจะลืมจนร้างทุกคนนะดูดิ เสียงเนี่ยมันมาถี่เรื่อยๆทุกคนนะเสียงมันแบบ มีหินหรือว่ามีกิ่งไม้หักพี่ๆนะ ทุกคนได้ยินใช่ไหม แล้วก็ใครมาผูก ไม้ไว้แบบนี้ก็ไม่รู้นะ ดูมีกล้วยไม้ด้วยพี่ FC ดูดิ มีกล้วยไม้ด้วยดอกออกแล้ว ผูกมาไว้เหมือนทำไฟชีตหรือว่าขึงหลังคาหรือว่าตากผ้าผมก็ไม่รู้นะ หรือยังมีใครมาอาศัยอยู่หรือเปล่าพี่ๆเราก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย อุปกรณ์ปลั๊กไฟ ที่นงที่นอนยังมีเหรอวะเนี่ย เฮ้ย คนเร่ร่อนหรือเปล่าวะ คนเร่ร่อนเข้ามาอยู่หรือเปล่าวะ มันมีเป็นเสื่อผ้าห่มพี่ๆแล้วก็เป็นปลั๊กไฟขวดน้ำต่างๆเนี่ย ยังมีอยู่เหรอ แล้วกล้ามานอนได้ยังไงกลางค่ำกลางคืนน่ากลัวมากพี่ๆที่นี่ เงียบวังเวงมาก เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอเคทุกคนไปกันต่อนะ ห้องแรกนี่ห้องที่สองนะ นี่คือห้องที่สอง ผมไม่ขอเปิดดีกว่านะ ไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้างนะ ลองดูห้องที่มันเปิดดีกว่า ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะ โล่ง ห้องนี้ก็โล่งนะทุกคน มีห้องนั้นห้องเดียวห้องแรกที่มีที่นอนแล้วก็มีของขวดน้ำต่างๆนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าพวกคนเร่ร่อนคนไร้บ้านเนี่ย มาอยู่กันหรือเปล่า นะ ทุกคนเห็นไหมเป็น มีพวกโต๊ะเก้าอี้ต่างๆที่ มันสำหรับนักท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้นั่งกัน แล้วก็ พื้นเนี่ยพื้นเดินนี่ยังเป็นคอนกรีตนะพี่ๆนะเป็นคอนกรีตเรียบร้อยแล้วทุกคนนะเห็นไหม เสียงอะไรวะ ผมมาคนเดียวนะพี่ๆนะเสียงเหมือนคนเป่าปาก เชี่ย ตรงนู้นจะเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนพี่ๆนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะ ตอนนี้ผม ขอสำรวจรอบๆตรงนี้ก่อนนะ ก็ตอนนี้วังเวงมากๆมีเสียงดังเสียงเป่าปาก ตรงนี้จะเป็นทางเดินลงไปน้ำตกนะทุกคนเห็นไหม จะมีหลายชั้นอยู่นะพี่ๆนะมี9ชั้นนะ9หรือ10ชั้นนี่แหละผมก็ น่าจะประมาณนี้ผม เท่าที่ผมได้ยินมานะ มี9ถึง10ชั้นอันนี้คือชั้นที่1นะพี่ FC ใช่ไหม นี่คือชั้นที่1แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นน้ำตก ที่ไหลลงมาตอนนี้ยังมีน้ำเพราะฝนตกหลังจากนี้ ถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ย น้ำจะแห้งละน้ำจะไม่มีแล้วทุกคนนะ นี่คือยังมีน้ำนะทุกคนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปสำรวจกันต่อนะพี่ว่าเราจะไป ดูอะไรกันต่อดูกัน ที่ผมบอกไปคือที่นี่คือ พร้อมแบบสถานที่คือพร้อมมากๆนะ ทั้งอาคารที่เอาไว้ขายของนี่คือที่ขายของนะพี่นะ เป็นอาคารสำหรับขายของของแม่ค้าเนี่ย สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อกินกันพี่นะเมื่อก่อนอะคือคึกคืนมากนะผมก็เคยมานะสมัยเด็กๆที่ยังคึกคืนนะ เคยนานมากๆแล้วพี่ตอนนี้ผมอายุ25ปีแล้ว20ปีแล้วนะพี่นะที่มัน เป็น20ปีที่มันปล่อยรกร้าง ผมก็เคยเข้ามาเที่ยวตอนนี้คึกคืน คนเยอะมากๆนะเดี๋ยวขึ้นไปดูทางนี้กันพี่ๆนะ เงียบมากพี่ๆเงียบจริงๆนะ โอ้โหทุกคน มีพวกสายฟงสายไฟนะเนี่ย นี่ไง กลางคืนน่าจะมีคนมา จุดไฟกันตั้งแคมป์กันที่นี่บางคนก็มาลองของบางคนก็ มาขอหวยบางคนก็ มาอยู่มานอนคนที่ไร้บ้านหรือว่าคนที่เร่ร่อนทุกคนนะ นี่เห็นไหม มีการจุดไฟ ข้างในศาลาเนี่ยทุกท่าน จุดไฟข้างในนี่เลยนะไฟติดหรือเปล่าผมลองเปิดดูนะ ไฟได้โดนตัดไปแล้ว ไฟไม่ติดแล้วพี่ ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำทุกคนนะเป็นห้องน้ำเป็นสุขา ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ย ติดเฉย พี่ FC ไฟติดเฉยเลย อ่ะ โอ้ยังมีไฟนะพี่ โถฉี่ ด้านหลังนี้เป็นโถฉี่นะ คือมันพร้อมจริงๆนะอาคารเนี่ยมันดูแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำแบบโครงสร้างแข็งแรงโครงสร้างเหล็กกระเบื้องหลังคาอย่างดี ปูนที่ทำเป็นที่นั่งที่พักผ่อนอย่างดีสำหรับนักท่องเที่ยวนะ แต่เหตุผลที่ปล่อยร้างไม่รู้ทำไมทุกคนนะ ทั้งที่ว่าสถานที่เนี่ยมันดีมากๆเลยอะ แล้วก็มันสวยงามธรรมชาติสวยมาก มันต้องมีเหตุผลของมันพี่ๆนะผมจะลอง ถามผู้เฒ่าผู้แก่คนที่เคยอยู่ ที่นี่มาตั้งนานนะทำไมถึงปล่อยรกร้างในความที่ผมเป็นเด็กที่อาจจะยัง รู้ไม่ทันนะเกี่ยวกับที่นี่ประวัติที่นี่นะเป็นเพราะอะไรถึงปล่อยรกร้าง นี่เป็นห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะใกล้กัน เห็นไหมพี่ๆ FC คือมันดีมากๆเลยดูดิ สุขภัณฑ์ต่างๆดีมากๆเลยนะดูดิ มันค่อนข้างจะโอเคเลยทุกคนนะสถานที่แห่งนี้ นี่ ถ้าเดินไปข้างในก็เป็นน้ำตกแล้วพี่นะจะไม่มีพวกอาคารแบบนี้แล้วเราเจอได้แค่นี้นะ โอเค นี่เป็นแท้งน้ำ แบบ น้ำไหลลงมาเก็บน้ำได้นะ โอเคทุกคนทีนี้ก็เหลือตรง ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะ เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียน อะไรวะ มีการ ผูกเชือกดึงไม้ไว้ทำไมอะ แล้วก็มีผ้าเหมือนจีวรผูกตรงต้นไม้ด้วยทุกคนเจอไหม ดู คืออะไรอะงง เอาไม้มัดไว้กับเชือกฟางสีแดง เชือกเหนียวนะ ตรงนั้นก็มีนะ ไม่รู้ทำเพื่ออะไร เก้าอี้เอาไว้นั่งทุกคนนะ เอาไว้นั่งแบบใต้ร่มไม้ คือตรงเนี้ยลงทุนไปเยอะมากๆนะสำหรับที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ทำไว้เยอะมากจริงๆหลอดไฟมีหมดนะ ทุกคนเสียงเหมือนมีขวดน้ำดังนะ เฮ้ย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพพี่ๆ ต่อไปก็ผมจะมา กราบไหว้ศาลเจ้าแม่ตะเคียนพี่จะไหม ก็เคยมีช่อง น้องๆนะ แล้วก็พี่ๆหลายช่องที่มากราบไหว้ ศาลเจ้าแม่แห่งนี้ ได้โชคลาภก็มีนะ สาธุสาธุ จะเป็นทางขึ้นทุกคนนะ ทางขึ้นเหมือนมีคนมาทำความสะอาดนะพี่นะดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะ ทำความสะอาดสถานที่แห่งนี้ให้มันดูแบบ ไม่รกเพราะว่าศาลเจ้าแม่เนี่ยเวลามีใครมาบนของอะไรไว้เนี่ย ได้เขาก็มาทำความสะอาดมาดูแลให้เรียบร้อย ดอกไม้สวยมากคุณนายตื่นสายนะ นี่ ทุกคน โอ้โหดอกไม้สวยจริงๆนะ มีคนมาปลูกไว้โอ้โหสีเหลือง หลายสีเลยทุกคนนะหลากหลายสีสันมาก ทุกคนตั้งไว้แบบนี้นะพี่ๆคนไหนที่ขอพรก็ สามารถพนมมือขอพรได้นะครับผม โอเคทุกคนก็ พี่ๆก็คงจะ ขอพรกันนะพี่ๆนะ ดูป้อมด้านหน้ากันทุกคนนะ ทางเข้าดีมากทุกคนดูดิ ทางเข้าดีแล้วก็ดูแบบ สะอาดเรียบร้อยมากนะ มันต้องมี เหตุผลที่มันต้องโดนปล่อยรกร้าง ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องที่ขายตั๋วขายบัตรเข้าน้ำตกนะพี่นะเมื่อก่อน นี่ เป็นห้องขายตั๋วขายบัตรทุกคนนะเจอไหม ว้าว มีขวดน้ำด้วยนะ แต่ผมแปลกใจว่า ไอ้ห้องนั้นพี่นะห้องนั้นห้องแรกอะ มีที่นอน เรียบร้อยมาก ผ้าห่มหมอน คือพร้อมนอนเลยอะ เหมือนกับตอนนี้เขาอาจจะยังไม่อยู่หรือเปล่า นะตอนนี้เขาอาจจะยังไม่อยู่ อาจจะไปทำงานหรือหาอาหาร เขาอาจจะกลับมาช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนหรือเปล่ากลับมานอนที่นี่ทุกคน นะ น่าคิดนะพี่ๆนะ น่ามาสำรวจมากๆเลยนะ เหมือนกับ กลางวันไปทำงานกลางคืนกลับมานอนนี่บางคนนะคนไร้บ้านพี่ๆนะ คนไร้บ้านเขาอาจจะ ไม่มีบ้านอยู่จริงๆแล้วก็ ใช้สถานที่แบบนี้รกร้างแบบนี้ในการมาพักอาศัย ก็น่าเห็นใจ น่าเห็นใจมากพี่นะ น่าเห็นใจเพราะว่า พวกเขา ต้องอาศัยสถานที่ ที่รกร้างไปแล้วที่ปล่อยร้างไปแล้ว นะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาสำรวจ น้ำตกร้าง ที่โดนปิดตายไปไม่มีสาเหตุนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่เข้ามาวันนี้มาดูว่าจะมีอะไรแบบ ให้ผม ระทึกหรือว่า เสียวสันหลังหรือเปล่านะแต่ก็ ยังไม่ เรียกว่าอะไรยังไม่เจอ เรื่องที่ทำให้เสียวสันหลังเท่าไหร่นะแค่มีเสียงกอกแกกกอกแกกนะพี่นะ แล้วก็เมื่อกี้ผมไปตรงศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะพี่นะให้พี่ทุกคนได้กราบไหว้ขอพรหรือว่าขอโชคลาภกันนะ ถ้ายังไงก็ค่อยว่ากันนะถ้าผมลงคลิปไปนะพี่ๆได้ยังไงก็ค่อยมาคอมเมนต์บอกกันนะ โอเคทุกคน วันนี้ผมก็ได้ สำรวจพื้นที่น้ำตกร้างแห่งนี้ที่โดนปิดตายโดยไม่รู้สาเหตุเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ผมยังไม่รู้เหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมโดนปิดตายนะผมจะต้องไปถาม คนใหญ่คนโตผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่เคยอยู่ที่นี่มานานเนี่ยถามเหตุผลเขาทำไมถึงปิดตาย ก็อาจจะมีเป็นช่วงที่โรคระบาดหรือเปล่าโควิดอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่นะ รู้สึกว่าที่นี่จะปิดตายก่อนโควิดทุกคนนะก่อนหลายปีเลยทุกคนนะก่อนจะมีโควิด อาจจะเป็นเพราะว่ามันไกลเข้าถึงได้ยากนะโซเชียลเข้าไม่ถึงเลยทำให้ที่นี่ไม่เป็นกระแสแต่น้ำตกสวยนะผมถ่ายให้พี่เห็น ทุกคน ใครวะ พี่ๆผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ผมจะเปิดกล้องหลังให้ดูนะทุกคนนะผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม มันมีคนสองคนยืนอยู่หน้าศาลพี่ๆเจอไหมแต่งตัวเป็นโจงกระเบนโบราณ เชี่ย
กลับไป
เขาบอกผมกลับไปพี่
ที่นี่ไม่มีอะไรให้เจ้าดูหรอก
เขาอยู่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียน
ไม่มีใครแล้ว
สองคน คือใครอะ มาอยู่หน้าศาลพี่ เขาบอกผมกลับไปที่นี่ไม่มีใครอยู่แล้ว ไม่มีอะไรผมได้เห็นแล้ว ตอนนี้ผมเห็นเขาสองคนพี่ อยู่ศาลหน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียน
กลับไปหนู
ผมไม่รู้ว่าที่นี่ท่านจะอยู่ท่านอยู่ตรงไหนครับท่าน
พวกข้าดูแลที่นี่เป็นร้อยปีแล้ว
ครับท่านผมดีใจมากที่ได้เจอครับ ท่านนะครับท่าน ผมดีใจจริงๆนะ ผม ไม่คิดว่าจะเจอจริงๆผมจะกลับอยู่แล้วครับท่านแต่ผมเหลือบตามาเจอท่านสองคนก่อน สาธุสาธุพี่ๆสาธุจริงๆนะ สาธุสาธุสาธุ ดีใจมากพี่ๆเหมือนกับเป็นคนโบราณเฝ้าสถานที่แห่งนี้ เฮ้ย พี่
ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก
ท่าน ผมกลับแล้วครับท่าน
ข้าเป็นผู้ดูแลที่นี่
ผม ครับครับครับ
ดูแลเจ้าแม่ตะเคียน
ห้องก่อนอยู่นะจะไม่ตะเคียนไหมพี่ โอเคท่านผมขอกลับก่อนครับท่านสวัสดีครับ น่ากลัวชิบหายทุกคน หายไปแล้ว เขาบอกว่าเขาดูแลที่นี่ดูแลเจ้าแม่ตะเคียน ผมตกใจมากหายไปเจอเขาพี่ เหมือนเป็นคนที่เฝ้าสถานที่แห่งนี้เป็นคนโบราณที่รูปร่างใหญ่บึกบึนแล้วก็ใส่เป็นโจกระเบนที่ พับเหมือน พวกกุมารทุกคนนะแต่ของเป็นเหมือนนักรบทุกคนนะ นักรบหรือเปล่าโอเคทุกคนสาธุสาธุได้เจอกับตาทุกคนนะเหลือเชื่อ ไป อย่างนั้นผมก็ได้เห็นได้มีไฮไลท์แบบนี้ให้พี่ได้เห็นด้วยมีเรื่องตื่นเต้นให้ดูอีกแล้วพี่ๆโอเคทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปพี่ๆสวัสดีครับผม